ครับหลังจากได้ข้อมูลจากทางผู้ร้องแล้วเนี่ยทางภาค 5 จะดำเนินการ
ครับในส่วนนี้เนี่ยเป็นการกระทำผิดในหลาย ๆ พื้นที่นะครับ แล้วก็มีผู้เสียหายเนี่ยกว่า 200 คน นะครับ มูลค่าความเสียหายเนี่ยน่าจะเป็นประมาณ100 ล้านขึ้น นะครับ มีการกระทำผิดทั้งพื้นที่สภ.สารภี สันกำแพงแม่ริมและก็เมืองลำพูนนะครับ ซึ่งคดีนี้เนี่ยผู้เสียหายส่วนหนึ่งเคยไปร้องทุกข์ที่กองปราบปรามมาแล้วนะครับ แล้วก็ทางกองปราบปรามเนี่ยส่งเรื่องมาให้ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ดำเนินการต่อนะครับ ซึ่ง พอเราได้รับเรื่องจากกองปราบปรามเราได้ทำการสอบสวนปากคำผู้เสียหายส่วนหนึ่งนะครับจนพยานหลักฐานชัดเจนและมีความเชื่อว่า กลุ่มผู้ต้องหานี้ได้กระทำผิดตามกฎหมายจริงนะครับได้ทำการขอต่อศาลเพื่อออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งสองคนนะครับซึ่งเป็นผัวเมียที่ กล่าวอ้างว่ามีการทำโครงการบ้านจัดสรรบ้านทิพย์นะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยทางศาลแล้วก็ ทั้งคดีของสารพี นะครับคดีของสันกำแพงและก็แม่ริมทั้ง3สถานีตำรวจได้ออกหมายจับแล้วทั้ง3สถานี นะครับส่วนการจะพิจารณารวมเป็นคดีเดียวกัน นะครับก็คงจะต้องมีการประชุมหารือกันอีกทีหนึ่ง เนื่องจากการกระทำผิด มีลักษณะ เดียวกันและก็กลุ่มผู้ต้องหาเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับก็ในส่วนนี้ได้มีการ ร้องทุกข์กล่าวโทษกับสองสามีภรรยาซึ่งเป็นเจ้าของโครงการแล้วนะครับก็ยังมีผู้เสียหายบางคนนะครับมีพยานหลักฐานชัดเจนยืนยันว่ากลุ่มเซลล์นะครับหรือพนักงานนะครับที่มี การ หลอกลวงนะครับ ให้ผู้เสียหายเนี่ย หลงเชื่อ ว่าโครงการมีอยู่จริงนะครับแล้วก็ เซลล์เหล่านี้ได้รับประโยชน์จากการหลอกลวงนะครับซึ่ง ในส่วนนี้ก็คงจะต้องมีการ ร้องทุกข์และกล่าวโทษกับกลุ่มผู้ที่ร่วมกระทำผิดต่อนะครับซึ่ง ในวันนี้ได้สั่งการให้ท่านผู้การเชียงใหม่นะครับแล้วก็ท่านรองวีรชนซึ่งดูแลงานด้านสืบสวนและสอบสวน นะครับตั้งกองอำนวยการสอบสวนจัดคิว นะครับให้งานสอบสวน เพื่อที่จะให้สอบปากคำผู้เสียหายได้มากขึ้นและเร็วขึ้นและเป็นแพทเทิร์นเดียวกันทั้งหมด นะครับก็ในส่วนนี้คาดว่าประมาณอีกสักไม่น่าจะเกิน15วันผู้เสียหายอีกประมาณเกือบ200คนที่เหลือเนี่ยเราจะสอบให้เสร็จสิ้น นะครับแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานที่สำคัญก็คือหลักฐานทางการเงินนะครับซึ่งทั้งสองสามีภรรยาเนี่ยหลอกลวงไปจากผู้เสียหายก็คงจะต้องประสานกับทางธนาคารเพื่อที่จะอายัดเงิน นะครับในเบื้อง